คันเท่าไหร่ฟรี บี เอ็ม เอ็กซ์
ฮะ
คันเท่าไหร่ดูสิ โอ้สวย เฮ้ยนี่จักรยานอะไรนี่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 ล้อ
ห้าพันห้าร้อย
นี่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  นี่อะไรเขาเนี่ย
จักรยานอะไรอ่ะ
เออนะ ไม่รู้ว่าจักรยานพับหรือมั้ง ล้อเล็กๆไง อย่างที่เราเห็นประมาณสิบสองนิ้วเหมือนกันเนี่ย
ใช้อะไรอ่ะสายพานเอ้ย ใช้อะไร
ใช้โซ่เหมือนกันมั้งโซ่หรือสายพานไม่แน่ใจ แต่เฮ้ยโหเข้าท่านะ มันพับไง นี่ขดคอได้ คันเท่าไหร่นะห้าพันเหรอ
ห้าพันห้าร้อย
ฮะ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ใช่
บี เอ็ม เอ็กซ์ เท่าไหร่นะห้าพัน
ห้าพันห้ากับเจ็ดพัน
นี่ไง
เจ็ดพันห้า
ที่เขาให้ดู บี เอ็ม เอ็กซ์ อันนี้หมุนคอได้ด้วยนี่ ไหนลองหมุนคอดิหมุนคอได้รอบเลยระวัง
อ๋อใช่หมุนได้
หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย หมุนเลยหมุนหมุนได้รอบมันมีลูกปืนอยู่แล้ว ไงนี่เท่าไหร่ห้าพันห้า
ใช่
หมุนเลยหมุนโอ้โหนี่แจ๋วเลย
ไหน
หมุนได้เลยใช่ไหมเห็นปะ
ใช่
มันมีตัวนี้ไงตัวลูกลูกปืนอยู่แล้วเนี่ย หมุนได้ หมุนคอได้รอบไง
เออใช่เอาไว้เล่นท่าเลยอ่ะ
ดูดิ โอ้โหนี่แจ๋วอันนี้ห้าพันห้าแล้วนี่เท่าไหร่เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า โอ้
โอ้ดูเบาะดิ
อุปกรณ์ อืมนี่ว่ะ
โอ้นี่ดูจานนี่ ไอ้แจมเลยเนี่ย ยางก็เนาะ
อ่า
ติดนี่เรียบร้อย
เป็นเอ็กแท้เลย
แท้ดิเนี่ย ของพวกเล่นท่าเลยเนี่ย ดูดูเนี่ยดูตีนถีบดิกว้างเห็นป่ะ
ใช่เอาไว้ยืนนะ
เอาไว้ยืนแต่พวกนี้น่าจะเป็นแบบว่า พวกเนี้ย เล่นท่า
อืม
ไม่ใช่พวก racing นะ racing อันนี้มันหนักมัน frame เหล็กนะเนี่ย ไว้ยกอ่ะยกหมุน
อ๋อ
หมุนหมุนได้รอบนะลองดูหมุนคอดิ จับไว้ให้ ระวังระวังมันหมุนได้อยู่แล้ว เนี่ย
นี่
ใช่ไหมเออนะ หมุนได้รอบเลย มันมีลูกปืนตรงนี้ไง โอ้สวยสีดำทั้งคู่เลย เจ็ดพันห้าร้อย สำหรับใครที่ถามมาหา บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับตรงนี้ก็มีนะ อยู่ที่ เจ ไบค์ พุทธมณฑลสายสี่นะฮะ ยี่ห้ออะไรนี่
ดากอนฟลาย
ดูชัดๆดิ
เฮ้ยใช่ไหม
เนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย ยู เอส เอ นะเนี่ย
วัน ยู เอส เอ
ไม่รู้ใช้ยี่ห้อมันป่ะนะไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
โอ เอ็น อี อ่ะ
ก็ใช่ U
ข้างล่างเป็นดากอนฟลาย
ยู เอส เอ
โอ้โห
เฮ้
ดูอุปกรณ์
อันนี้ยี่ห้ออะไร
วันนี้ดำมาทั้งคันเลย
ฮะ
นี่เขาพ่นสีดำทั้งคันเลย
ใช่เหมือนเหมือนทำสีใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเหมือนเหมือนสาดสาดสีมาแต่เนี้ย ทำสีมาแล้วเนาะ
อืม เอ็ด
ยางก็เปลี่ยนมาแล้วนี่นี่ยางยังใหม่เลยนี่
เอ็ก โอ้โห
ดูยางนี่ไหมดอกยาง โอ้นี่ดอกยางเนี่ย คันนี้
เอาไว้ยกเลยเนี่ย
เออ หนักไหมลองดิลองยกข้างหน้าเอาขึ้นดิ เห็นไหม เออก็ใช้ได้นะ
ใช่
ไอ้พวกที่เล่นท่านี้ คงจะแข็งแรงเนาะ
ยกก็ได้
ยกล้อยกล้อหมุนอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน แจ่มเลยเนี่ย สำหรับใครที่มองหา บี เอ็ม เอ็กซ์ เนาะแล้วก็ อยากจะให้ไปถ่าย บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับตรงนี้นะครับ เจ ไบค์ สายสี่เดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ก็มาชมได้นะฮะเนี่ยเป็นโกดังใหญ่ขนาดนี้นะฮะอยู่ริมถนนติดถนนเลยนะฮะที่พุทธมณฑลสายสี่นะฮะ เอ่อถ้ามาจากบรมราชชนนีนะฮะถนนบรมราชชนนีก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงสายสี่ แล้วก็เลยพุทธมณฑลมาหน่อยนะฮะ เลยมาหน่อยแล้วสังเกต ทางขวามือนะฮะจะมีป้าย เจ ไบค์ ใหญ่ๆแล้วก็ ชิดชิดขวากับรถนะฮะ กับรถเข้ามาเลย กับรถตรงป้อมไฟนะฮะเข้ามาก็ถึงเลยนะฮะอยู่ตรงหัวมุมแยกเลยนะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมปัก location ไว้ให้นะฮะ เจ ไบค์ ดูดิ ดูดุมมันดิ ของอะไรเนี่ย โอ้โหเด็ดจริงๆ ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ายี่ห้ออะไร อ่าพอดี ไม่ค่อยสันทัดเรื่อง บี เอ็ม เอ็กซ์ นะขี่อย่างเดียวนะครับแต่ว่า ไม่ได้ศึกษาเรื่องยี่ห้อเดี๋ยวผมถ่ายยี่ห้อให้ดูชัดๆนะฮะ ถ้าใครที่เล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ถ้าอยากได้ก็มาดูได้นะฮะ มาชมได้เนาะ น่าจะมีเยอะกว่านี้นะฮะแต่ที่เห็นผมเห็นอยู่สองคันเนาะ จริงๆน่าจะมีเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่
เนี่ยข้างในเนี่ยถ้าเดินมาเดินหาน่าจะมีเยอะกว่านี้แต่ที่เห็นที่เห็นเขาประกอบแล้วเนี่ย ประกอบแล้วก็ตั้งราคาไว้แล้วมีอยู่สองคันนะฮะเนี่ยแฮนด์ส้มกับแฮนด์ดำเนี่ยเนาะ โอ้เขาท่าเนาะสวยสวยมาก คนที่ชอบอย่างเราขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ เราเห็นเรายังชอบเลยนะ นี่เขาเหมือนกับสาดสีมาแล้วนะเนี่ย เขา ทำสีมาแล้วเนาะ สวยเชียว
อันเนี้ยน่าจะสีดำสะใส่ทาสีดำมาทั้งคันเลย
ไม่แต่ละอันนี้ยังอยู่นะ
เอาเหรอ
โลโก้เนี่ย โลโก้ของเขาเนี่ย
ดราก้อนฟลาย
ใช่ไหม
เออ
แล้วกันไฟใช่
ใช่
ดูดิดูเบรกเนี่ยยังมีนี่เลยเห็นไหม
โอ้โห
นะปั๊มเลยเห็นไหมปั๊มปั๊มเลยเนี่ย
เออใช่ มันปั๊มเข้าไปเลย
เนี่ยปั๊มหมดเลยเนี่ย เนี่ย รถพับสีดำนั้นก็สวยนะ
เออ
นะ เจ็ดพันห้า ของเรโน เลนโนเลนโน โอ้ดูเบาะนี้สวยนะ
ยี่ห้อรถเหรอ
อันนี้สิบสี่นิ้วมั้งรู้สึกสิบสี่หรือสิบหกสิบสี่เนาะ อันนู้นยี่สิบ
ยี่ห้อรถเหรอเรนูนะ
ใช่ใช่ใช่ ฟังเสียงสเตอร์ดิ เดี๋ยว
โอ้โหลื่น
เป็นไง นี่ตรงนี้ก็ปรับได้ตรงนี้ ลองลองเอาขึ้นดิ ปรับได้เหมือนดาฮอนอะ ยกขึ้นยกไหวไหม
อืมแข็งอยู่นะ
แข็งไหม เออแข็งโอ้ โอ้แข็งไว้ก่อน แน่นมาก
แน่นมาก
ต้องต้องคลายหน่อย
เออ
แต่คลายตรงนี้แต่ต้องเอาออกก่อนแล้วคลายได้ นี่เขาล็อกไว้แน่นไม่เป็นไร
แน่นมาก
แต่สวยนะสีดำเนี่ยดูดิ เนี่ยตอนนี้เขาเขาแน่นนะเขาล็อกไว้แน่นก่อน
กดไม่ลงเลย
ตัวหลักการนี้ใช้ได้นะหลักการใหญ่